ครับสวัสดี หลังปีใหม่ ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามด้วยนะครับ นี้ฟาร์มแกะมือใหม่ก็ อีกตามเคย กับการ ปล่อยแกะไล่ทุ่งของเรา วันนี้ก็ เพิ่งปล่อยแกะมา 9 โมงกว่าแล้ว เพิ่งปล่อยแกะมา เนื่องจากทางบ้านผมน้ำค้างมันแรงครับ ค้างแรง ก็รอให้น้ำค้างแห้งเราก็ ปล่อยแกออกมา วันนี้จะพาแกไปเลี้ยง ไกลบ้านหน่อย เพราะว่าไปมา2 วันแล้ว เลยไม่ได้ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เนื่องจากโทรศัพท์ แม่บ้านผมเสีย ผมก็เลยให้เครื่องผมใช้ ตอนนี้ ซื้อใหม่มาแล้ว ก็เลย เอาโทรศัพท์ผมมาทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เผยแพร่การเลี้ยงแกะ อย่างทุกๆคลิปที่เราได้ลงไว้ ก็มี ท่านผู้ชมหรือว่า FC ได้ แสดงความคิดเห็น ว่า แม่แกะตัวเท่าไหร่ แล้วก็แกะผู้ ชั่งโลโลละเท่าไหร่ ผมจะบอก เป็นข้อๆส่วน แม่แกะแต่บ้านผม แบบแม่ท้อง นมลง ก็อยู่ราคาประมาณ 5,000 ถ้าเป็นแกะสาวก็ อยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ส่วนตัวผู้ชั่งโล แถวบ้านผมโลละ105 บาท 105 บาทก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดี ไม่ค่อย ตกเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูแกะของเรา เนี่ย ลูก นู่นนะพ่อเขา ใช้จ่ายลูกสวยนะครับ ยาว ลอย หนา พ่อซันต้าลูกผสม อยู่นู่นตัวนะ ขาวๆนะ ได้อาทิตย์กว่าๆก็ ยังขนาดนี้แล้ว อย่าง ผมเคยได้บอกไปว่า อยากให้ ท่านผู้ชม ที่กำลังมองหา แนวทางการทำงานหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ แต่ละชนิด เราอยากให้มองแกะเป็นแนวทาง หรือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ที่ กับการเลี้ยงแกะ กับการเลี้ยงสัตว์ เราก็อยากให้ได้ลอง ว่าการเลี้ยงแกะ การดูแลการจัดการของแกะแต่ละวันเป็นแบบไหน ว่าง่ายหรือยากก็ อย่าง ที่เราได้ลงไว้ ประมาณนี้นะครับ นี่แกะสาว วัย8 เดือนของเรา ที่ลงไว้ก่อนๆนู่น เป็นตอนนี้เป็นทับแล้ว นู่นอย่างนู้นนะครับ ทับหมดแล้ว ใหญ่นะครับนี่ใหญ่ เป็นแกะ ขน ยาวลอย นู่นน้องเขากับแม่เขา นี่ตอนนี้ก็ใกล้คลอดแล้วครับ นมเต็มวางขาแล้ว รอเวลา ไม่น่าจะเกินอีก วันสองวัน ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเพจฟาร์มแกะมือใหม่ของเราและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ